เห็น เสี่ยโบ๊ท โพสต์รูป ต้อนรับทักษิณเล็กเข้าสู่สังกัดเพชรยินดี
ครับผม
เป็นไงครับ
ก็ไม่เป็นไงพอดีผมผม ผมพอดีผมขอซื้อสิทธิ์เด็กมา แล้วทีนี้ผมอยากให้เด็กได้ชกในในน้ำหนักตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ อ๋อ
ก็เลยมองหาถึงถึงปรึกษาน้าน้อย
ครับ
เพราะผมผมผมรู้จักน้าน้อยมาก่อน
อ่า
คือคือคนบ้านโป่งด้วยกัน
ครับ
ผมก็เลยลองปรึกษาดูว่าถ้าเกิดผมผมต้องเนี่ยผมต้องการหาแก้ปัญหาทางออกให้กับเด็กคือเด็กมัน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 ร้องร้อยสามห้าสามหกมาสามปีแล้ว
อืมไม่เคยได้ต่อยน้ำหนักตัวเองเลย
ใช่ครับก็ก่อนก่อนนั้นที่เคยอยู่วันธงชัยใช่ไหมอยู่วันธงชัยแล้ว เราย้ายไปเกียรติเพชรก็เพราะว่าน้ำหนักเราเรามีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ครับ อืม
อ่า คราวนี้พอเรามีปัญหาปุ๊บเขาเลย เราได้ชกแต่ถามว่าเกียรติเพชรถามว่าดีเขาดีนะครับเขาเขา มอบรายการให้เราได้เคลื่อนไหวตลอดจนจนจนชื่อได้กลับมาได้
อืมฮึ ครับ
แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วคราวนี้น้ำหนักมันก็ยังไม่ลงตัว
อืม ก็ก็เป็นเป็นเป็นปัญหาหลักเลยใช่ไหมครับทักษิณเล็กในเรื่องน้ำหนัก
พอน้ำหนักไม่ลงตัวคราวนี้ผมผมก็เลย พี่ผมพูดตรงๆนะถ้าเด็กบอกว่าถ้าร้อยสามแปดสามเก้าสักไฟสองไฟผมคงต้องเลิกแล้ว
อืม
แล้วคราวนี้ผมทำไงผมเป็นคนดูแลเด็กมาตลอด
ครับ
อ่าดูแลเด็กมาตลอดที่ผมทำไงเพราะผมตั้งแต่หลังโควิดมาผมดูแลเด็กมาตลอดเลยแล้ว เด็กอดโอยเรื่องนี้
อืมอืมอืม
อ่าอย่างอย่างโควิดกลับมารอบแรกก็ร้อยสามเจ็ดสามแปดก็ไม่เป็นไรคือคือมันก็ขยับร่างกายไป
ครับ
แต่คราวนี้พอร่างกายเริ่มเข้าที่แล้วเราไปต่อยร้อยสามเก้า น้ำหนักวันที่ว่าต่อยเฟอร์รารี่เราเราเราร้องขอที่ร้อยสามเจ็ด
อือฮึ
เขาบอกเขาทำไม่ได้เขาเขาลงให้เราไม่ได้
อืม
มึงจะต่อยก็ต้องต่อยถ้าไม่ต่อยก็รอไปก่อน
ครับ ก็เลยเป็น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 ปัญหาแล้วก็เป็นประเด็นสำหรับทักษิณเล็กมาตลอดสามปีเลย
แล้วก็มองด้วย ใช่ครับในในเรื่องของน้ำหนักนะในเรื่องของน้ำหนัก
อืม
แล้วคราวนี้พอดีทางนี้ทางนั้นผมก็เลยผมจังหวะผมมาเปิดยิมสอนมวยที่ที่บ้านโป่งราชบุรี
ครับ
แล้วทักษิณเล็กตามมาตามมาอยู่มาด้วยกันแต่ผมก็คืออยู่อยู่ในเครือของสิบประกายฟ้า
อือฮึ ครับครับ
อ่าพอคราวนี้แล้วเด็กลองตามมาอยู่พอเด็กมีรายการเด็กติดใจที่อยากอยู่กับผม
อืม
ผมก็เลยดูแลตั้งแต่หลังโควิดจนถึงตอนนี้ครับ
ครับ ตอนนี้คือคือคือย้ายไปไปศึกเพชรยินดีก็คือย้ายไปต่อยในสายศึกไม่ได้ย้ายไปเข้าค่ายใช่ไหมครับ
แล้ว ไม่ไม่ไม่ได้ย้ายเข้าค่ายในพี่ยินดีคือคือย้ายย้ายสายชกเฉยๆ
โอ้ร้อยสามห้าตัวชกเพียบเลย
ก็ก็ต้องต้องขอค่อยๆขยับเอาเพราะตอนนี้เราก็ไม่ได้ชกมาสองเดือนใช่ไหมครับ
อือฮึอือฮึ
ถ้าขอสักร้อยสามเจ็ดหรือใครเราก็ลองลองต่อยก็ดูพิจารณาของของ
อ๋อ
ของทาง ทางบริษัท
ก็คือพอพอพอมาอยู่ฝั่งเพชรยินดีปุ๊บก็เสี่ยโบ๊ทก็ยืนยันชัดเจนว่าจะให้ต่อยในน้ำหนักที่ตัวเองถนัด
เขาเขาเขาถามถามถามถึงความต้องขอว่าเราต้องการชกเท่าไหร่
อืม
พอต้องการชกเท่าไหร่แล้วก็พูดตรงว่าผมอยากชกที่ร้อย ต่ำสุดได้ร้อยสามสี่สูงสุดขอร้อยสามเจ็ด
อืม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 
อ่าคราวนี้เขาบอกว่า ถ้าต้องการอย่างนั้น ก็เดี๋ยวตัวหมุนของขอขอตัวหมุนเขามีเขาก็พร้อมรับ
อืมอืม ครับ
แต่ขอให้ผมมาจัดการเรื่องภายในอะไรให้เรียบร้อย
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเคผมก็เลยมาจัดการเรื่องภายในเรียบร้อยมาขอซื้อสิทธิ์เด็กมาขอดูแลเด็ก อ่าแล้วพอผมซื้อสิทธิ์เด็กแล้วผมดูแลเด็กได้แล้วผมก็มีสิทธิ์ที่จะพูดหรือจะพาเด็กไปไหน
ครับ
ใช่ไหมครับคือคือจะได้ไม่ต้องมีปัญหาทั้งที่เก่าและที่ใหม่
อ่าฮะอืม
นี่ผมก็เลยเลยตัดสินใจมันเป็นปัญหามานานสักสักระยะแล้ว
ครับครับ
ก็เลยจังหวะตอนนี้มันลงตัวพอดีผมก็เลย เลยทำธุระให้เรียบร้อยก็เลยพาเด็กออกมา
ก็ตอนนี้ก็ทักษิณเล็กก็ใช้สิทธิ์อโนไทยเหมือนเดิม
มามามาชก ตอนนี้ผมผมเปลี่ยนเป็น ดี เอ็น muaythai แล้วครับ ดี เอ็น muaythai ยิม
ดีเอ็น muaythai ก็คือค่ายมวยของของคุณดอนฮวนนะ
อ่าใช่ครับ
อ่าก็คือสิทธิ์เป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง
ครับผม
ก็เป็นไงครับคาดหวังอะไรบ้างกับการมามาซบรังเพชรยินดี
ก็เอาเป็นว่าผม ให้เด็กมันทำหน้าที่ออกมาให้ดีดีกว่า
อือฮึ
เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราเราไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้
ครับ
มันอาจจะดีก็ได้หรืออาจจะ แย่กว่าเดิมก็ได้เราก็ยังไม่รู้
อืม อือฮึอือฮึ
มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าเราถ้าเราตั้งใจทำดีผมก็คิดว่าที่ผ่านมาก็ดีเพราะห้าไฟหลังโควิดที่ผ่านมาผมก็ถือว่าผมไม่ขี้เหร่ที่ผมทำทักษิณเล็กออกไป
อ่า ครับทีนี้เสี่ยโบ๊ทได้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 พูดอะไรเบื้องต้นไว้ไหมครับว่าจะให้เจอกับใครหรือว่าให้ซ้อมก่อนสักกี่วันถึงจะขึ้นป้ายขึ้นรายการให้ครับ
ทางเสี่ยโบ๊ทเขาทางเสี่ยโบ๊ทกับเสี่ยเนาแนะนำมาว่า เอาไงก็ได้เราอะเป็นยอดมวยอยู่แล้วเราเคยเตะแสงมณีเตะสามเอ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้เราลงง่ายไปง่าย
อืม
ไปลามาไหว้หน่อยมือไม่ใช่ว่าลงง่ายอะไรง่าย
ครับ
อ่าเขาก็บอกแล้วการทำมวยการจัดมวยเขาก็รู้แล้วว่าเราไม่ชอบสไตล์ไหนอะไรไง
อือฮึอือฮึ
อ้าวเขาก็ต้องจัดมวยถ้าเกิดเขาจะสร้างมันก็ต้องทำ
ครับ
ในสิ่งที่ว่าเราไม่ชอบเราก็ต้องเลี่ยงไปก่อนแต่ถ้ามันคิดว่าเราขึ้นมาแล้วยังไงเราก็ต้องชนมันก็ต้องชน
ครับในส่วนของดอนฮวนนี่ในส่วนของดอนฮวนนี่คาดหวังอะไรไว้บ้างครับหลังจากย้ายศึกมาอยู่เพชรยินดีแล้วครั้งนี้ภาคนี้ของทักษิณเล็ก
แต่ มันก็ผมก็ต้องหวังถึงวันแชมเปี้ยนชิพอะพูดถึงนะต้องให้เด็กได้แชมป์สักเส้นหนึ่ง
อืม ครับ
ก็ต้องไปถึงวันแชมเปี้ยนชิพให้ได้
อ่าฮะแล้วด้วยด้วยด้วยสไตล์อ่ะสไตล์ของทักษิณเล็กเขาดูจะไม่เข้ากับวันแชมเปี้ยนชิพนะ
เพราะเรื่องทั้งนี้ทั้งนั้นก็
หรือยังไง
แต่แต่ยอดเอ่อ ใครอะเก็บหมูก้ายังชกได้เลย
อ๋อย่อเอ่อไอไอใครนะ ซุปเปอร์เล็กเกมหมู่เก้านะ
ซุปเปอร์เล็ก
อืมอืม ก็แบบนี้ก็ต้องมีการปรับมีการปรับสไตล์นิดหน่อยเสริมเข้ามา
แล้วถามว่า ใช่ครับมันถามว่าผมผมผมเคยลองลองดัดมาสักสักระยะนึง
ครับ
พอดัดแล้วคือคือไปสิทธิ์มนชัยก็มีการหมัดมีหมัดมีเตะขาแต่คราวนี้ด้วยธรรมชาติเนี่ยมันจะฝึกโดยสี่ห้าเดือนมันก็มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเด็กเป็นมาทั้งชีวิต
อือฮึอือฮึ อ่าฮะ ต้องค่อยๆปรับไปเนาะ
ใช่ไหมครับ อ่าใช่อย่างอย่างตอนที่ต่อยอธนนชัยเราคิดใครร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งประเทศก็คิดว่าเรายังไงก็น็อก
อืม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 
อ่าแต่ผมค่อยๆซื้อใจเด็กค่อยๆคุยค่อยๆเกลี้ยกล่อมกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จนธนนชัยทำอะไรเราไม่ได้
อืม โอเคครับสุดท้ายดอนฮวนฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยเปลี่ยนอ่าสีเสื้อใหม่ด้วยแล้วก็ย้ายศึกครับผลงานจากนี้ไปให้แฟนมวยติดตามนิดนึง
ก็ฝากติดตามทักษิณเล็ก เอ่อ ดี เอ็น muaythai ยิมด้วยนะครับเพราะว่า ก็ต้องดูการกลับมาของภาคนี้ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่า แต่ก็อยากให้เป็นกำลังใจกันเพราะว่าเด็กก็ต้องมีหัวหน้าค่ายที่ต้องดูแลคือประกายฟ้าครับ
ครับ
ถ้าได้เงินรางวัลสักก้อนก็ยังไป แบ่งให้ประกายฟ้า
ที่กำลังป่วยเป็นโรคไตอยู่ตอนนี้ด้วย
ในการดูแลกัน ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นนักชกกตัญญูอีกคนหนึ่ง
ครับผม
เขายังไงก็ขอให้ไปได้สวยกับเส้นทางสายใหม่นะครับให้เป็นยอดมวยไปชกวันแชมเปี้ยนชิพตามที่ต้องการขอบคุณดอนฮวนมากครับผม
ได้ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ